เอาเร็วเร็วเร็วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวค่ะ เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทางนี้ทางนี้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยค่ะ มาไม่ต้องตีวงไกลลูกมาทางนี้มาทางนี้ ไม่ต้องโค้งไกลไม่ต้องโค้งไกลบีดหลุดเลนแล้ว <laughs> มามา เอาเร็วเร็ว เออเออสันสันเร็วเร็ว ปิดไปไปเลย สู้สู้ไปเลย
โยกอะไรเอาดันออกดันเข้าดันออกดันเข้า
เอาเร็วเอาป้าพายเร็วป้าพายเนี่ยเข้าจังหวะมาก เป็นยังไงล่ะ <laughs> อ่าสีส้มค่ะสีส้ม
นี่ได้นะ
สีส้มต่อไปสีอะไร สีเขียวจ้า อ้าวไหนสีเหลืองล่ะ เอาสีเหลืองก็เป็นสีแดงค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ตอนนี้คุณครูจำชื่อไม่ได้สักคนเลยนะคะ เพราะว่าจำหน้าไม่ได้เลยค่ะ อุ้ยเกือบชนรถค่ะ อันนี้พี่ พี่โตโตเนาะพี่ประถม อันนี้ขบวนพาเหรดน้อง อนุบาลค่ะดัมมิเยอร์ค่ะ สีเขียวค่ะ สีเขียวค่ะสีเหลืองค่ะ สีเหลืองค่ะสีส้มค่ะ อ้าว
หมูเดียวกันเอวได้เลย
สีฟ้าค่ะเอากัปตันสู้สู้ เอาให้คุ้มเลยตึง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 แล้ว สีแดงค่ะสีแดงค่ะ สีแดงค่ะเดินค่ะลูกเดินเดินค่ะ เดินค่ะน้องเนทเดินค่ะลูกเดินเดินน้ำตาล เดินค่ะลูกเดิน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  อ้าวเลี้ยวลูกเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยน้ำตาลเดินเลยเดินเลยเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้ลูก เย้หยุด อุ้ยมีแต่คนสวยๆสีฟ้าค่ะ สีฟ้าใครบ้างนี่จำหน้าไม่ได้เลย เอาไปได้ เอ็นดีแดงๆตรงไหนก็มาส่งหน่อยนะคะ ไปอยู่ข้างในลูกไปใครหนีน้องเนทเดินขึ้นไปข้างหน้า น้องก้าวลากจนเมื่อยแล้ว โอ้พี่เลี้ยงเยอะเลยนะคะดูพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเพียบเลยค่ะ นักเรียนหนึ่งคนพี่เลี้ยงสองคนนะจ๊ะ นักเรียนสิบคนพี่เลี้ยงยี่สิบ เอาดูรถลูกรถรถ อ่ะ ไปลูกไป ก้าวไปกับพี่อังกอร์เด้อ เริ่มพี่อังกอร์ก็จะไม่ไหวใช่ไหม พี่อังกอร์จะอุ้มใช่ไหม อ่ะไป เอาอุ้ยเออน้ำตาลเก่งมากน้ำตาลสู้สู้ โอ้อ้าวเร็วเนทเดินขึ้นไปลูกขึ้นไปน้องก้าวล่ะอุ้ย เอาถ่ายดีละ อ่า เดี๋ยวให้ไปให้ไปดูกับคุณหนูนะคะเดี๋ยวคุณหนูจะจะไปลงให้ดูนะคะ ยิ้ม ยิ้มพี่อุ้ม เดี๋ยวไปชมกับคุณหนูหน่อยนะคะสวยค่ะ อ่ะอุ้ย สวยค่ะลูก เสียรีบเดินเสีย ไป เอาไปเร็ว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 ถือดีๆไม้จะทิ่มเพื่อนไม้จะทิ่มเพื่อนถือดีๆ เออถือไว้ลูกตั้งไว้ตั้งไว้ ป้าพาย ป้าพายเดินสวยมาก เอาไปลูกไปจ้า
จังหวะมาโอ้โห
โอ้เห็นไหมล่ะ เอออนาคตไม้หนึ่งอนุบาลว่าไปโตนะเนี่ย เออ เออ อย่าย้ายหนีไปดังอื่นเด้อ เอาถ่ายป้ายหน่อยป้ายอนุบาลค่ะ อุ้ย สวยค่ะ พี่เลี้ยงป้ายก็สวยนะคะ อ้าวอนาคตไม้หนึ่งอนุบาลว่าไปโตค่ะเอาสู้ๆลูกสู้ๆเอาแจม แจมเดี๋ยวล้ำหน้าป้ายแล้วลูกรอก่อน นิชาไอพี่ไอพี่ถือป้ายเขาไปก่อนลูก ตอนนี้เครื่องกำลังติด <laughs> อุ้ยไม่ได้คนสวยๆอุ้ย อ่าเก่งเอาอยู่ stop อ่ามีแต่คนสวยๆยิ้มค่ะยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ เดี๋ยวคุณหนูจะไปลงคลิปให้ดูนะคะ ไหนปิ่นโตมองเห็นไหม ปิ่นโตมองเห็นไหมใส่แว่นกันแดด อ้าวสู้ๆปิ่นโตสู้ๆ อ่าแจมมาแจมสู้ๆ
อ้าวอ้าวอ้าวเออใครพาไป
อ่าไปสั่นไปสั่นไป ปิตตี้ เอามาน้ำ น้องเนท ปอเช่ขึ้นมา เนทเนท ไปแล้วเก่งมากเก่งมาก มามาเร็วไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไป ปอเช่มาเดี๋ยวก็มาถ่ายก็มาถ่ายเลิกเลิกงานก่อนลูกเลิกงานก่อนนะคะ ไปเร็วปอเช่มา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  ปอเช่จะไม่มีรูปกับเพื่อนนะ หันหน้าไปปุ้นหันหน้าไป
หนูบอกว่าให้เขาเอาไปต่อ
ต่ออะไร
ใช้ไอ้อ่าแจ่มใสเขาก็โตโตจะแจ่มใสเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ปุ้นปุ้นแจมไปนู่นแล้วไป ไปลูกไปเออไป ไปน้องพระพายพระพายลูก พระพายเดินไปลูกไป พระพายเรามัวแต่เข้าจังหวะอยู่เราเดินดีมาก เอาเร็วเร็วน้องเนทไปเร็วนี่มาทางนี้ลูกทางนี้ว่างลูกมาทางนี้
ไปตามนี้ลูก
เบงไม่ใช่เบงโอ้ เอ้า เสีย สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยตอนนี้เสียไหวไหมคะ ไหวไหมคะอุ้ยอุ้ย ขอโทษแม่ขอโทษ ไหวไหมคะปวดฉี่ไหม ปวดฉี่ไหมไม่ปวด ไม่ปวดนะ ฉี่ใส่แบมพอดไปแล้ว ปั๊มน้ำมันโอเคเติมน้ำมันไหม ไม่เติมเหรอ เห็นไหมคนมาดูเยอะเลย ปั๊มน้ำมันเติมไหมเติมเติมน้ำมันไหม
เขาเดินรถ
นี่ก็จะเป็นกระบวนผู้ปกครองค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะคะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะคะ คุณก้าวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ